สวัสดีครับ สวัสดีชาวโลก ชาวโลกเกษตร ชาวโลกโคกหนองนา ตอนนี้ถึงวันที่ว่าต้องมา อ่า อะไรแล้วครับ ตรวจนะครับตรวจหน่วยช่างอบต ตรวจว่าความกว้างความยาวความลึกความกว้างบ่อ ความงานของ คู่ นะครับต้อง จะได้ขนาดไม้โจกตามความยาวไม้ ครับเดี๋ยวกันมาแลกกันวันนี้ นี่หัวหน้าก็พังไปเลย ในสุดของไทยไกก็ก็เลี้ยว มุมนี้ครับวิวสวย ตอนนี้เจ้าหน้าที่นายช่างอบตก็มาครับ จากอำเภอก็มา โอ้ก็มีน้ำครับ เพราะว่าเด็กมาเล่นต้องตามคุณนะครับ ใจหายเม็ดครับ เด็กปหนึ่งปสองเอ้ยไม่ใช่ปปสามเด็กอนุบาลก็มี ถ้าล้นอันนี้เลยจะเรียบร้อยเลยครับผม หนาว อ่า ลืมพาปิดจมูกให้เรา อ่าก็หยาดลงบ่อก่อนครับ กับว่าปรือมั่งไม่ไรสดตี้ ให้น้ำตรงไหนมั่งครับ
ไม่ครับ
เทกินกาแฟอะไรบ้านปรือ
นี่พี่ดูนะ
แต่กินกาแฟกันนู้นตอนวาน
นี่พี่สองหมื่นหนูมาคิดแล้วพี่ลองคิดต่อปีดูตะ
อืม อืม
คือเราขายนี่ไม่ต้องเอาวางก็ได้ หนู ต้องบอกขอที่แม่แล้วด้วยชีวิต สักสามไร่เอาไว้ปลูกพืชเศรษฐกิจอะไรไม่ ปลูกไม้เศรษฐกิจ หนูไปเนี่ย โครงการประชาชนนั้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพานเนี่ยก็ติดเรื่องหน้าอย่างเดียวครับต้องตกแต่งไหม
ไม่ใช่ที่หนูไปวันนั้นหนู ชวนที่ขอทราบว่าแล้วเขาโค่นโค่นยาง
หน้ามันหน่อยขึ้นไว้ครับเดี๋ยวก็เอาดินขึ้นมาขั้นมาไว้ขั้นหน้านี้
จะเอา อะไรขอขออะไรที่ว่าเอาเงิน ไม่สปยอะไรนะสวนตาลยางอะไร